Oh my god! Wow!
ฮัลโหล สวัสดีทุกคนกันด้วย วันนี้ก็มาอยู่กับเดียในเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า VR นั่นเอง เอาจริงๆ <laughs> คือไอเกม VR เนี่ยมันต้องใช้แบบ VR ใช่ไหม ที่มันมีแบบ controller ไม่ใช่ VR ที่มันแบบ ต้องเอาโทรศัพท์ใส่เข้าไป แต่ซึ่งเราไม่มี <laughs> แต่วันนี้ ฟ้าก็มอบประทานให้เรา เอ้ยไม่ใช่มอบประทานดิ ประทานพร มีเกม VR เข้ามาจริงๆมันน่าจะมีอยู่แล้วป่ะแต่เราเพิ่งเห็น ซึ่งวิธีเล่นก็คือ ด้านบนเขาจะมีบอกว่าวิธีการเป็น VR นั่นก็คือ ให้พิมพ์ไปในแชทว่า ไอเครื่องหมายอะไรเนี่ย colon มันเนี่ย แล้วก็คำว่าไฟล์หลังจากนั้นให้พิมพ์ว่า head size มี 20ไหนวะ แล้วด้านล่างรู้สึกว่าเขาจะมีแบบ พกมือให้เราใช้ด้วยนะ ว้า ใครบังเนี่ยเอ้ย <laughs> เอ้ย เดี๋ยว เหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างนะ ปิดอันนี้กัน เอ้ย ใครขี้ใครขี้แล้วไปกดน้ำเนี่ย โอ้โห กดอ่ะไหนวะ ไว้เดี๋ยวเพลงลิขสิทธิ์ปะเนี่ย นายทำหมอเมื่อกี้นายอึแล้วนายไม่กดอะ ซึ่งมือเขาก็จะมีประมาณ10อันหรือเปล่านะ มี11มี11 10ทุยพูดผิดเยอะจังวะ11ท่าทาง เอ้ย <laughs> เอาหัวใจให้เราทำไม นะนี่ รู้สึกว่าเราเคยเล่นเกมหนึ่งนะคล้ายๆกันแต่ว่า ขยับค่อนข้างยาก อันนี้ก็ขยับง่ายมานิดนึง ท่าแรกก็จะเป็นชี้นิ้ว ท่าที่สอง อะไรเนี่ย แบมือขอตังค์เหรอ ท่าที่สามปิดตา ท่าที่สี่อะไรเนี่ย ทีฮี อ๋อ ท่าเขินอะไรประมาณนี้วะ ท่าที่ห้าหัวใจ เดี๋ยวเราไปให้หัวใจคนอื่นได้ไหม นี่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  ฮัลโหล FK บ้านี่ <laughs> ให้หัวใจ โอ้ย เขากำมืออ่ะเขากำมือเขาจะต่อยแล้วเหรอ โอ้โหโอ้โห ถ้าหากว่าทุกคนเห็นแมปเนี่ย มันแบบ โล่งๆก็อย่าแปลกใจนะ คือเราปรับกราฟิกต่ำสุดเลยเดี๋ยวขอปรับกราฟิกแป๊บหนึ่ง คือ เวลาปรับกราฟิกแบบสูงอ่ะแม่งจะ lag ตลอดเลยไม่รู้ทำไม แต่พอถ่ายคลิปมาก็ไม่ lag นะ อันนี้ได้อยู่ เราถึงท่าไหนแล้วเนี่ย two hands ก็จะเป็นการแบมือ ขอตั้งหน่อยครับ ขอตั้งหน่อย มีเงินไหม ขอหน่อย โอ้ยไม่เอาขี้จะเอาเงินไม่เอาขี้ โอ้ อ๋อ อันนี้ตู้เล่น เครื่องเล่นเนาะ นี่ เฮ้ย กด มึงทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ โอ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยวเข้าไปในนั้นเลย นี่ทำอะไรได้บ้างเฮ้ย ไม่ทำอะไรไม่ได้ แต่มาท่าที่7อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ย หัวปังอีก น่าจะแบบที่คนผู้หญิงเมื่อกี้เขาทำปะ แบบเหมือนต่อยอ่ะ ไอ้ fist นี่แปลว่าอะไรอ่ะ ต่อยหรืออะไร เอาเป็นว่าไปท่าที่8กันเลยดีกว่า อันนี้ อ๋อ แบบประมาณขอบจับมืออะไรเงี้ยเหรอ จับมือหน่อย shake your hand give me your hand เขาทำอะไรน่ะ โอ้ ทำได้ด้วยเหรอ เนาะ อุ้ย ได้ด้วยอ่ะ เฮ้ย โคตรเจ๋ง โอ้โห ทำลายฉัน โอเค ได้เลย เฮ้ย เฮ้ย ฮ่าฮ่า <laughs> ไปทำลายแม่งพังเลย ส่วนท่าที่9คือ self point เหรอ ชี้ที่ตัวเอง งอ แล้วก็อันนี้ thumb up thumbs up คืออะไรเนี่ย อ๋อ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วย นี่ ต่อมาอะไรแก๊สแก๊สเหรอ คืออะไรอ่ะ อ๋อ เอามือจับหน้า เอ้ย ขอดูหน่อย เฮ้ย อย่าขอนหัวเยอะสิ ว้า ตก <laughs> นี่หัวกระโดดได้ <laughs> เดี๋ยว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  เฮ้ยทำไมมันดุกดิกอย่างนี้วะเนี่ย เฮ้ยเขามอง <laughs> เราให้หัวใจเธอ เอาเขาหันหน้าหนีอ่ะเขาหันหน้าหนี เอ๊ะเขาให้เรา
รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไร
โอ้มีบ้านด้วย บ้านมีไมโครเวฟ บ้านอะไรไม่มีแต่ไมโครเวฟวะ แล้วแม่งใหญ่กว่ารูปด้วยนะ ใหญ่กว่ากรอบรูป <laughs> โอ้ย ปิดได้ไหม เอ้ย โอ้ ว้า โอเค เราจะไม่ยุ่งกันดีกว่านะ เราไปที่อื่นกันดีกว่า นี่คือปุ่มอะไรเนี่ย กดได้ไหม
Nope.
ไม่ได้ อันเนี้ยอ๋อ เอ้า ได้แล้ว เฉยเลย เป็นแบบประมาณว่าบ้าน <laughs> เป็นแบบบ้านบอลอะไรเงี้ยเหรอ ดูดิ อ่ะ อ่ะ อ๋อ อันนี้คืออะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะ โอ้ อ๋อ ต้องใช้มือ เอ้ยเอ้ยเอ้ย กับลมโหลส้วม โอเค ที่ออกมาเป็นโอ้โห อย่างกับช็อกโกแลต แม่งก็นึกว่าครัวซอง <laughs> อะไรวะเนี่ย ไฟมี ง่าใครเนี่ย เดี๋ยวมึงจอยมาตอนไหน <laughs> วินนี่จอย แต่ใครสงสัยว่าใครคือวินนี่ก็จะมีคลิปที่เราเล่น The Mimic เราเล่นกับวินนี่แล้วก็โยโย่ ซึ่งเป็นเพื่อนเราอะนะ เป็นเพื่อนในชีวิตจริง ส่วนโยโย่ก็คือเพื่อนในออนไลน์ ถ้าใครอยากทำความรู้จักก็จะมีคลิปที่เราทำ Q&A บอกเกี่ยวกับว่าอายุเท่าไหร่หรืออะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ จะเป็นคลิป The Mimic ที่ว่าเราเล่นด้วยกันนะ <laughs> คนนี้ให้หัวใจเราบ่อยๆ <laughs> ไอ้ตัวแยก ไอ้ ไอ้ตัวแยกก่อน <laughs> ให้หัวใจเหรอ <laughs> เออ จับมือเหรอ เอ้ย เอ้ย ตีหน้าไว้ เอ้ย เอ้ย ก็นึกว่าจับมือ โอ้ย ตบหน้าไปดิ <laughs> โดนตบหน้าเฉย ไอ้ ไม่ ช่องนี้ก็มักจะเป็นแบบปัญหาเยอะนะ คือเรื่องปกติ เอาวินเนอร์ เอาแดกขี้เลย <laughs> อร่อยไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยนะเฮ้ย เฮ้ยเขาเห็นเรา เขาเห็นเรา เฮ้ย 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 จะมาดีหรือมาไม่ดี เราลองขึ้นมือดูซิเขาจะมาดีเฮ้ย เฮ้ย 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 เร็วเกิน อันนั้นก็เร็วเกิน เฮ้ย เฮ้ย เราค่อยๆขยับ เราค่อยๆขยับ โอเค ไป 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 เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 ขอ ว้า อ้า ขอโทษ อ้าว เขาไม่หยุดนะทุกคน เขาจะเอาเราขึ้นให้ได้นะ เขาจะเอาเราขึ้นให้ได้ เรายังอยู่ เรายังอยู่ ไม่ต้องห่วง ฮึบฮึบฮึบ ค่อยๆขยับนะ เราไม่เป็นไร เราขึ้นตรงนี้เหรอ เฮ้ย ไอ้ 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 เฮ้ย เอ๊ ได้แล้ว เป็นการเล่น VR ที่แบบ เป็น VR ในคอมที่แบบ เหนื่อยใจมาก เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ไหนวะ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วย สำหรับวันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย
It's all about humanity. About humanity.